ว้าวเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย มี challenge รอพวกเธออยู่ หนึ่งในพวกเธอจะได้น้ำพุช็อกโกแลตไป และคนที่จะได้ไปก็คือคนที่วาดรูปได้สวยที่สุดด้วยปากกา felt tip แต่กฎสำคัญก็คือพวกเธอต้องวาดรูปด้วยปากไม่ใช่มือ พวกเธอมีเวลาวาด1 นาทีและเริ่มได้ ฉันต้องชนะเพราะไม่มีใครเก่งกว่าฉันแล้ว ฮะเธอกำลังจะแพ้ต่างหาก เพราะฉันกำลังวาดรูปที่ดีที่สุด และดูเหมือนว่าชัยชนะจะอยู่ไม่ไกลแล้ว เธอเหรอให้น้ำพุเป็นสีน้ำเงินยังง่ายกว่าเลย ไม่ล่ะฉันต่างหากที่จะชนะ และตอนนี้ฉันก็มีความคิดดีแล้ว ทำไมมัวแต่นั่งเป่าสีล่ะ ก็แค่ถอดฝามันออกมา ว้าว ทำไมฉันถึงคิดไม่ได้บ้างนะ ฉันต้องลองบ้าง เธอลองหรือยังมันได้ผลไหม ซูซี่เธอไม่อายบ้างเหรอ ฉันหวังว่าเธอจะเป็นเพื่อนฉันนะ แต่เธอกลับหัวเราะฉัน ฉันต้องให้บทเรียนเธอสักหน่อยแล้ว ด้วยขนมธรรมดาอันนี้ ฮ่าฮ่าอาจารย์ แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ยตอนนี้งานของฉันเหมือนถูกปาด้วยมะเขือเทศหรือแย่กว่านั้นอีก ตอนนี้ซูซี่ก็แพ้แน่ๆ โอ้จริงเหรอเธอหัวเราะฉันใช่ไหม เธอก็ต้องแพ้เหมือนกันเอานี่ไปเลย โอ้ให้ตายเธอทำอะไรลงไปนะ และเธอก็ต้องได้รับบทเรียนเหมือนกันไม่นะอย่าได้โปรด พวกเธอหมดเวลาแล้วโชว์งานของพวกเธอได้ จูลี่รอยแดงๆนั่นคืออะไรกันเธอทำสีหกเหรอน่าจะบนหน้าของเธอด้วยใช่ไหม ซูซี่แล้วทำไมรูปของเธอถึงเป็นสีแดงเหมือนกัน นี่พวกเธอแอบกินมะเขือเทศเหรอ พวกเธอเอาชนะด้วยรูปแบบนั้นไม่ได้นะ รูปของมิลาก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่อย่างน้อยก็ไม่เลอะสีแดง งั้นก็มิลาเธอชนะ เย้ทั้งหมดเป็นของฉัน ไงเธอเจ้าช็อกโกแลตแสนอร่อย เราก็อยากกินเหมือนกันนะ และเราต้องได้มัน นี่มันดีสุดๆเลย โอ้ฉันมีความสุขมากเลยที่ชนะ โอ้เยี่ยมไปเลย เอ๊ะ แล้วช็อกโกแลตหายไปไหนหมด ก็เธอไม่แบ่งใครเธอไม่อายบ้างเหรอ โอ้ให้ตายพวกขี้ขโมย ครั้งนี้รางวัลของพวกเธอเป็นสิ่งที่ดูสมจริง พวกเธอเห็นหมาน้อยน่ารักตัวนี้นี่ไหม แต่รางวัลไม่ใช่มันนะ แต่เป็นอึที่มันทิ้งไว้ต่างหาก และรอบนี้พวกเธอต้องวาดด้วยปากอีกครั้ง ทำให้เต็มที่ จับเวลา ฉันว่าไม่มีอะไรง่ายไปกว่าการวาดรูปอื่นแล้วล่ะ เพื่อที่จะทำให้มันสมจริงสุดๆฉันต้องใส่กลิ่นลงไปด้วยและฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง แบบนี้ยังไงล่ะ กลิ่นอะไรนะนี่มีหนูตายในห้องเหรอหรือมีอะไรเน่ากันนะฉันรู้สึกจะป่วย เอ้าโทษทีพอดีว่าฉันไม่ล้างเท้ามาเดือนหนึ่งแล้ว มันยากมากที่จะวาดด้วยเท้า แต่ในทางกลับกันฉันว่าวาดด้วยศอกมันสะดวกกว่าเยอะเลย ใช้ศอกเนี่ยขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ใช้ปากเปิด แล้วก็วาดลงไปเลย โอ้หลุดไปแล้ว ไม่มีปัญหา ฉันมีปากกาอีกหลายอันเลยนะ เอาไม่นะ ไม่นะ สาวๆหยุดวาดได้ และถึงเวลาแสดงผลงานของพวกเธอแล้ว มิลาระเบิดดูไม่แย่แต่ฉันเคยเห็นที่ดีกว่านี้นะ ตัวอย่างเช่นของซูซี่นั่นเยี่ยมไปเลย ว้าว
Cool.
ของจูลี่ไม่น่าประทับใจสักนิด บางทีเราอาจจะอยากจะแพ้ก็ได้ก็เอาตามนั้น และคนที่ได้ไปก็คือเธอ อะไรกันเพราะซูซี่ทำให้ฉันเมาเท้าน่ะ และฉันจะไม่ยอมกินมันเด็ดขาด เธอต้องกินนะมันคือกฎ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลยฉันคิดว่ามันเป็นช็อกโกแลตกันแล้วกัน
Awesome!
นี่เธอกินจริงๆเหรอ ไม่ใช่นี่มันช็อกโกแลตจริงๆต่างหาก สาวๆพวกเธออยากลองกินไหม ไม่ล่ะขอบคุณ ในรอบนี้รางวัลของพวกเธอก็คือปลา ทั้งคาวและไม่อร่อย ก็นะพวกเธอต้องวาดมันด้วยซอส ฉันว่ามันต้องสนุกและไม่ธรรมดาเลย งั้นพวกเธอก็ลงมือได้จับเวลา ฉันไม่เคยวาดด้วยซอสมาก่อนเลย ฉันบอกว่ามันจะออกมาสวยงามนะ มีให้เลือกเยอะเลยและฉันจะเลือกสีที่ดีที่สุดเลย แต่ทำไมเธอถึงทิ้งไว้บนหัวฉันล่ะฉันไม่ใช่ถังขยะนะ ฉันว่าถึงเวลาที่ฉันต้องลงมือเหมือนกัน นี่จะต้องเป็นรูปที่แสนอร่อยเท่าที่ฉันเคยวาดมาก่อน ฉันจะเริ่มด้วยซอสมะเขือเทศ ส่วนฉันจะเริ่มด้วยซอสชีส และมันเป็นสีเหลือง และมันต้องเข้ากับปลาตัวนั้นแน่ๆ งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า แต่ซอสชีสนี่มันหมดเร็วจัง ต้องหาอะไรมาแทนแล้วล่ะ ซอสมะเขือเทศนี่แหละ ใช้ได้เลย แล้วก็ทาลงไปแบบนี้ ฉันคิดว่ามันออกมาดีสุดๆเลย โอ้ให้ตายแม้แต่ซูซี่ก็วาดได้เร็วกว่าฉันอีก ฉันต้องรีบแล้วล่ะ อ๋อใช่แล้ว ฉันมี5 นิ้วนั้นก็หมายความว่าฉันมี5พู่กันที่จะระบายพร้อมกันไปเลย โอ้แต่ซอสอร่อยมากเลย ฉันว่ามันไม่เป็นไรถ้าจะกินดูนิดหน่อย อร่อยจัง ไม่ มันยังไม่พอ ฉันต้องการซอสเพิ่มอีก มิล่าเธอกำลังกินซอสเหรอ โดยที่ไม่มีมันฝรั่งเนี่ยนะ ฉันว่างานของฉันเรียบร้อยแล้วล่ะ อ๋อ ไม่นะ ไม่ใช่บนรูปของฉัน ดูเหมือนฉันจะทำพลาดไปแล้ว นี่มันอร่อยสุดๆเลย โอ้ฉันกินซอสจนหมดเลย งั้นฉันต้องแพ้แน่ๆตอนนี้ หมดเวลา ถึงเวลาดูผลงานของพวกเธอกันแล้ว แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันทำได้ ก็สลับรูปกับซูซี่ยังไงล่ะ ฉันรออยู่นะ
Oh my.
จูลี่ เธอทำอะไรน่ะ มันไม่เหมือนปลาสักนิดเลย เมล่าโชว์ให้ฉันดูซิว่าเธอวาดอะไร ว้าว มันดูดีมาก นี่เป็นรูปที่ดีที่สุดที่วาดด้วยซอสที่ฉันเคยเห็นมันเลย
Ready?
ซูซี่ ส่วนเธอไม่ได้พยายามสักนิดเลย งั้นฉันคงต้องเอาปลาตัวนี้ให้เธอ ฉันหวังว่าเธอจะชอบกินปลาดิบนะ ฉันเหรอ ฉันถูกโกงนะ ฮ่าใครแถวนี้ต้องกินปลาดิบแล้วล่ะ ทำไมเธอถึงคิดว่ามันแย่ล่ะ มันเอาไปทำอาหารได้นะ และฉันก็มีที่เผาด้วยเธอทำอะไรนะ โอ้โทษที ฉันไม่รู้วิธีใช้มันน่ะ
Oh.
ฉันว่าต้องเอาไปเจาะกับปลาสินะ ดูสิว่าน่ากินขนาดไหน ในที่สุดฉันก็ได้กินอาหารดีๆสักที อร่อยจัง สาวๆรางวัลสุดแสนน่ารักกำลังรอเธออยู่ในรอบนี้ ก็คือแมวขนนุ่มฟูสุดๆตัวนี้ สิ่งที่พวกเธอต้องทำก็คือแต่งหน้าให้เหมือนแมวน้อยตัวนี้ ใครที่ทำได้ดีสุดเอาลูกแมวไปเลย และเช่นเคยเธอมีเวลา1 นาทีและเริ่มได้ แค่นี้ฉันก็ดูเหมือนลูกแมวอยู่แล้ว ดังนั้นฉันคงไม่ต้องทำอะไรมากมาย ซูซี่เธอหวังสูงไปแล้ว เห็นชัดเลยว่าฉันต้องเป็นผู้ชนะ ไม่มีใครบอกเธอให้ส่องกระจกเหรอ ฉันไม่เข้าใจพวกเธอแต่งหน้ากันได้ไงไม่มีมันน่ะ ต้องแต่งหน้าด้วยกระจกสิ มันถึงจะแต่งหน้าได้ง่ายๆ แบบนี้สิง่ายขึ้นเยอะเลย ฉันเกือบจะเสร็จแล้ว ทุกคนเทียบฉันไม่ได้เลยเพราะเมคอัพของฉันมันสวยที่สุด ว้าว มิลาดูจูลี่สิ เธอขี้โกง เธอกำลังใช้กระจก จริงๆแล้วเธอไม่ควรใช้มันนะ ฉันว่าเธอต้องได้รับบทเรียนสักหน่อย ฉันเห็นด้วยและฉันรู้แล้วต้องทำยังไง นี่ พวกเธอกำลังทำอะไรนะ ทำไม เธอทำเมคอัพของฉันเละหมดแล้วนะ ตอนนี้ฉันต้องแพ้แน่ๆฉันอยากได้ลูกแมวตัวนั้นจริงๆนะ ฉันมีความคิดดีๆในการจำกัดผู้แข่งขันต่อไปแล้ว ซูซี่ฟังนะ เธอต้องเติมจมูกนิดหน่อย ให้ฉันช่วยนะ เอาสิ ถ้าเธอไม่ว่าอะไร ฉันเต็มใจเลย ตอนนี้เธอดูดีสุดๆเลย เธอดูเหมือนแมวเหมียวตัวน้อยแล้ว ขอบคุณมากนะ ฉันรู้ว่าเราเป็นเพื่อนแท้ งั้นมาตัดสินใจกันดีกว่าว่าใครจะได้เจ้าตัวน้อยนี้ไป จูลี่
Oh my.
หน้าเธอดูไม่ได้เลย เธอแต่งหน้าไม่เป็นเหรอ ซูซี่ เธอทำอะไรลงไป เราไม่ได้กำลังจะเล่นบทโจรสลัดกันสักหน่อย
What?
โอ้มิล่ายายตัวแสบ แต่เมคอัพของมิล่าสิทำออกมาได้ดีมาก งั้นเจ้าเหมียวขนปุยจะกลายเป็นเพื่อนของเธอ เย้ ฉันจะรักแก ฉันจะให้อาหาร และแกจะเป็น ฮ่าชิว โอ้ไม่นะ ฉันคิดว่ามิลาแพ้ขนแมวแน่ๆงั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวพวกเราจะดูแลเจ้าตัวน้อยเอง
Oh my.
ว้าว มิลามีผื่นขึ้นเต็มไปหมดเลย เราน่าจะโทรเรียกหมอใช่ไหม เจ้าขนปุย เอาแว่นของย่าคืนมา หนูอยากกินโดนัท ทุกคนทำให้หน่อยได้ไหมคะ ได้สิ ใช่ ฉันพร้อมแล้ว โอ้ ย่าอยากทำโดนัทให้หลานเลยละ ก่อนอื่นย่าจะเทแป้ง แล้วก็ใส่ลงไปเลยในเครื่องทำโดนัทนะ ย่าจะบีบให้เต็มช่องแบบนี้ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ปิดฝาเลยแล้วก็รอสักพัก ส่วนฉันจะทำโดนัทสีรุ้งแสนน่ารัก เพราะโดนัทแบบธรรมดามันน่าเบื่อมากเลย โดนัทของฉันจะมีสีสันสดใสและสวยที่สุดเลย และก็อร่อยที่สุดแน่นอน ฉันต้องชนะ challenge ครั้งนี้แน่แน่ ปิดฝา แล้วก็รอ เป็นความคิดที่ดีมากเลย เธอต้องทำสำเร็จแน่ แล้วเธอล่ะเวนส์เดย์ แน่นอนโดนัทต้องเป็นสีดำ แต่มีบางอย่างขาดหายไปละสิ อะไรกันนะ ใช่แล้ว ซอสรสเด็ดยังไงล่ะ ติงช่วยฉันทีสิ อะไรกันเนี่ยฝันร้ายชัดๆเลย ออกไปนะ เอาถ้วยมาให้ฉันตรงนี้ขอบคุณนะ แล้วก็เทซอสสตรอเบอรี่ลงไปเลย จากนั้นก็ใช้สิ่งนี้ และการตกแต่งโดนัทด้วยวิธีนี้จะสะดวกยิ่งขึ้นละ และสิ่งที่สำคัญของเราก็คือ โอ้ยฝันร้ายชัดๆเลย คุณย่าคะมันก็แค่ซอสสตรอเบอรี่นะ โอ้ยน่ากลัวมากเลย มันตลกมากเลยล่ะ ตอนนี้ฉันตกแต่งโดนัทด้วยซอส และก็ไอซิ่งที่แสนอร่อยที่สุดเลยล่ะ ใช่แล้วแบบนี้เลย เป็นการตกแต่งที่ยอดเยี่ยม โอ้ไม่รู้สิน่ากลัวทั้งนั้นเลย และโดนัทแสนสวยของย่าก็สุกแล้วล่ะ ย่าจะเอามันออกมา แล้วก็โรยด้วยไอซิ่งเลยล่ะ นี่เป็นสูตรแบบคลาสสิกที่อร่อยมากเลยนะ ใช่ นี่แหละที่ทุกคนต้องการ ดูสิ ไม่เร็วค่ะ เก่งมากค่ะคุณย่า และตอนนี้ก็ถึงเวลาโดนัทสดใสของฉันแล้วล่ะ โอ้ ย่ายอมรับเลยว่ามันเจ๋งมาก เก่งมากเลยเธอ และฉันก็ยังอยากโรยด้วย sprinkle ด้วยนะ โอ้เปิดไม่ออกอะฝาปิดแน่นมากเลย โอ้ไม่นะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ฉันจะโรยมันแบบนี้เลยล่ะ โดนัทของฉันพร้อมแล้ว กินเลยสิจิว กินให้อร่อยนะหลาน โอ้น่ากินจังเลย โอ้โดนัทจานนี้น่าสนใจมากแล้วก็ตลกด้วย ฉันจะลอง มันอร่อยมากเลย แล้วก็สวยด้วยชอบนะ แล้วจานนี้คืออะไรล่ะ ดูเหมือนโดนัทธรรมดาเลยอะฉันคิดว่าจะลองดู ก็ธรรมดาทั่วไปไม่เลวพอกินได้ โอ้ส่วนนี้คือโดนัทสีรุ้ง มันมีกลิ่นที่หอมมากเลยล่ะ กลิ่นเหมือนสายรุ้งเลย ใช่เลยอร่อยมากด้วย ทุกคนทำออกมาได้ดีมากเลย แต่เลือกจานนี้แหละ อร่อยมาก ฉันชนะ ฉันต่างหาก แล้วมันใช้งานยังไงเนี่ย หนูอยากกินพาสต้าทำให้หน่อยนะคะ โอ้ดูเหมือนน้ำจะเดือดแล้วล่ะ งั้นน่าจะทำพาสต้าที่อร่อยที่สุดให้ดูเดี๋ยวนี้เลย แบบนี้แหละ ฉันจะทำอะไรบ้างนะเดือดหรือยังนะเนี่ย หรือว่าต้องทำอะไรดี ติงมานี่สิ และตอนนี้เธอช่วยฉันดูซิว่าน้ำเดือดหรือยัง โอ้ดูเหมือนจะเดือดแล้วล่ะขอบคุณนะ ติงเธอโดนลวกหรือเปล่าไม่ใช่ไหม งั้นก็ ใส่พาสต้าลงไปเลยย่ากำลังทำอะไรเนี่ย ฉันคิดว่าฉันทำพาสต้าด้วยตัวเองล่ะ ถึงเวลาแล้ว งั้นเปิดเลยโอ๊ย ฮะฮะเจ้า โอ๊ยฉันเต็มไปด้วยแป้งอะ แต่ไม่เป็นไรมันสนุกดี แบบนี้แหละเทลงไปเลยบนเขียง แล้วก็ทำพาสต้าด้วยมือของฉัน อย่าลืมใส่ไข่ด้วยนะเกลือ จากนั้นก็นวดเลยล่ะ แน่นอนว่ามันไม่ง่ายเท่าไหร่ แต่มันอร่อยมากฉันมั่นใจ ตอนนี้ก็หั่นแป้งเลยเป็นชิ้นๆและแน่นอนเพิ่มสีด้วย แบบนี้ล่ะ ฉันจะมีพาสต้าสีรุ้ง อันนี้เป็นพาสต้าสีไลแลกที่สวยที่สุดเลยล่ะแล้วก็ปั้นแล้วก็วางติดกันแบบนี้เห็นไหมคอยดูฉันทำนะ จากนั้นฉันจะหั่นมันเป็นชิ้นๆและแน่นอนต้องใช้ที่ขูดด้วยสิ่งนี้ทำให้มันเป็นรูปร่างที่สวยงามล่ะ เอาล่ะโยนพาสต้าลงไปในหม้อเลย โอ้เธอมีความคิดสร้างสรรค์มากเลย และพาสต้าของย่าก็พร้อมแล้วล่ะ จากนั้นเราก็ตักออกมาแล้วก็วางไว้บนจาน ต่อไปก็เพิ่มซอสมะเขือเทศด้วยโอ้ย่ามองไม่เห็นอะไรเลยอะ โอ้ยแว่นตาของย่า มันคือซอสมะเขือเทศใช่ไหมนะ เราต้องบีบลงไปเยอะๆคุณย่าเดี๋ยวหนูช่วยนะคะเราต้องเปิดฝาก่อนถือไว้ โอ้ย ย่าคิดว่าย่าเปื้อนซอสมะเขือเทศไปหมดแล้วล่ะ ใช่มันคือซอสมะเขือเทศจริงๆด้วยโอ้หนูไม่ได้ตั้งใจนะ เราต้องระวังให้มากกว่านี้นะ แล้วก็อย่าหัวเราะด้วย ย่าทำพาสต้าเสร็จแล้วล่ะใส่ลงไปเลยสวยงามมาก เส้นสุกแล้วล่ะ จากนั้นก็ตักใส่จานได้ เหมือนว่าขาดอะไรไปนะบางอย่าง ติงมาหาฉันสิ เธอรู้ว่าฉันต้องการอะไรไปเอามาสิ ใช่แล้วเก่งมากหมึกปลาหมึกคือสิ่งที่ฉันต้องการเลย สีทำไม่เคยทำให้ใครเจ็บมันทำให้พาสต้าของฉันเลิศที่สุดโอ้ใช่แล้วสวยงามมาก ดูสิเห็นไหมเป็นพาสต้าที่สวยงามมากจริงๆสีดำมืดมน แล้วก็ฉันต้องใส่สีแดงลงไปด้วย ราดซอสมะเขือเทศลงไปเลย มันสวยมาก ออกมาแล้วเห็นไหมล่ะ ใส่ลูกตาลงไปด้วยนะ โอ้อะไรนะเวนส์เดย์โหดเหมือนเคยเลยนะ แล้วเธอล่ะทำอะไร ส่วนฉันมีพาสต้าสีรุ้ง ฉันอยากกินมาเองเลยนะเนี่ย เห็นไหมล่ะสวยงามมากเลย กินเลย เย้เย้เย้ โอ้จานหน้าตาแปลกๆจังเลยอะ ต้องลองดูแต่บอกตามตรง ฉันไม่อยากลองเลยอะ โอ้น่าขยะแยงอะโอ้ยไม่อร่อย อ๋อแต่อันนี้สิน่ากินมากเลย ใช่อร่อยมากพาสต้านี้แหละที่ฉันอยากกินโอ้แล้วจานนี้สวยมากเลยล่ะ สวยมากสวยมากสวยมาก โอ้อร่อยมากเลยล่ะไม่ใช่แค่สวยนะแต่อร่อยมากด้วยอันนี้ชนะ เย้ในที่สุดฉันชนะแล้วทุกคน เราต้องทำอะไรล่ะ ครั้งนี้เราอยากกินเครื่องดื่ม แบบหอมแล้วก็อร่อยด้วยนะ ปิงเธอพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วใช่ไหม ฉันพร้อมแล้ว โอ้เกือบล้มแน่ นั่นคืออะไรนะอ๋อเข้าใจแล้วเครื่องดื่มได้เลยหลาน งั้นฉันเริ่มเลยนะโอเค ตอนนี้ฉันใช้ลูกกวาดสวยๆแต่ว่าเปรี้ยวแล้วก็อร่อยด้วย มันจะช่วยให้ฉันออกมาได้แจ่มมากเลยล่ะคอยดูนะ จากนั้นก็ใส่มันลงไปในแม่พิมพ์และมันจะเกิดสิ่งที่มหัศจรรย์ขึ้นมาเลยล่ะ ที่ฉันใช้มันว่าสีมันสวยมากเลยคอยดูนะ โอ้หมดแล้วเหรอ ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ใส่ถุงมือถึงเวลาเขาเข้าเตาอบแล้ว พร้อมแล้วล่ะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทำให้ภาชนะของฉันเย็นลง ต้องเป่านิดหน่อยแล้วก็ดึงออกมาได้เลย โอ้อร่อยมากชอบจัง เป็นแก้วที่ทั้งเปรี้ยวและก็หวานในพร้อมกันเลยล่ะอร่อยมาก จากนั้นจะใช้ M&M และแน่นอนจัดเรียงตามสีด้วยแบบนี้มันจะสวยกว่าเยอะเลย คุณย่าดูนะทำอะไรได้อ้ำ โอ้อะไรกันเนี่ย ต่อเลยฉันจะใส่ M&M ลงในเครื่องดื่ม และแน่นอนเติมสไปรท์ด้วยนะ เป็นค็อกเทลที่หอมหวานสุดๆเพิ่มวิปครีมด้วย พร้อมกับโรย sprinkle ด้วยล่ะน่ากินสุดๆและหลอดเล็กๆด้วยน่ารักมากเลยใส่ลงไปเลย เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากย่าจะทำค็อกเทลขึ้นช่ายที่ดีต่อสุขภาพให้หลานสาวของย่านะ คอยดูนะใส่ไปทั้งต้นเลยย่าว่าย่าทำได้ อ๋อน่าขยะแขยงอะ จิวคงไม่ชอบแน่ๆได้แล้วค็อกเทลที่ดีที่สุดเพื่อสุขภาพสำหรับหลานสาวของย่า และก็สวยด้วยและมีวิตามินเยอะมาก โรยหน้าด้วยผักชีฝรั่งแล้วก็ หลอดด้วย มันเจ๋งมากเลยใช่ไหม
No.
ไม่ ติงแก้ว ฉันจะใช้แก้วรูปหัวกะโหลกละ และแน่นอนทาด้วยน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่ ฉันใส่อะไรต่อดีนะ บางทีถ้าสไปรท์ล่ะ และฉันจะเพิ่มสีผสมอาหารด้วยล่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันหลอดรูปหัวกะโหลกนี่ใช่เลย ติงช่วยที
Okay.
โอ้ยเธอทำให้ย่ากลัวอีกแล้วนะเวนส์เดย์เอามันออกไปที ติงเร็วเข้า สุดยอดขอบคุณนะ วิปครีมมันเหมาะมากเลยล่ะ มันออกมาคล้ายกับสมองคนมากเลยนะดูสิเพื่อให้เหมือนจริงฉันราดน้ำเชื่อมสีแดงลงไปด้วย แล้วก็วางลูกตา และแมงมุมด้วยนะ ใส่หลอดด้วยสวยมากน่ากิน
Stop!
เราพร้อมแล้วจิว สวยจังเลยอ่ะ ฉันอยากลองค็อกเทลแก้วนี้ โอ้อร่อยมากเลยไม่แย่ชอบจัง เอาแล้วแก้วนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ฉันไม่อยากลองแก้วนี้เลย โอ้แก้วนี้สิน่ากินโอ้อร่อยมากๆเลย และแก้วก็กินได้ด้วยโอ้ย เปรี้ยวมาก แต่เครื่องดื่มอร่อยสุดๆเลย ฉันเจอผู้ชนะแล้ว ใช่โยฉันชนะอีกแล้วล่ะดีใจจังเลย ครั้งนี้คืออะไรล่ะ ครั้งนี้หนูอยากกินสลัดค่ะ แบบนี้ขอแครกเกอร์ด้วยนะ แน่นอน ไม่มีปัญหา ย่าเข้าใจแล้วล่ะ ย่าจะใช้ผักกาดหอม แล้วก็ฉีกออกแบบนี้ แบบนี้เลย โอ้ยเวนส์เดย์ขอบคุณนะแต่อย่าเล่นแบบนี้อีกนะ มาทำต่อกันแบบนี้เลย ย่าต้องใช้ผักสีเขียวนี่ด้วย ใช่แล้วเพื่อสุขภาพที่ดี และตอนนี้ย่าต้องการเนื้อสัตว์ด้วยละกลิ่นมันหอมมากเลยมาหั่นไก่กันเลยเป็นชิ้นๆแบบนี้ จากนั้นก็วางลงจานอย่างสวยงาม และเราต้องใช้มะเขือเทศด้วยนะ ต่อไปก็ตาแครกเกอร์ มันอร่อยมากเลยล่ะ ชีสอีกนิดหน่อยเพื่อรสชาติที่สมบูรณ์แบบละ ยอดเยี่ยมมากเลยย่าพร้อมแล้ว แล้วเธอล่ะ ส่วนฉันมาถึงครึ่งทางแล้วล่ะ ฉันจะใช้ประโยชน์จากแม่พิมพ์น่ารักน่ารักอันนี้ แล้วก็ตัด แตงกวาหัวไชเท้าแล้วก็พริกหยวกด้วย ออกมารูปทรงต่างๆมันสวยมากเลยล่ะ จากนั้นฉันจะเสียบไม้ แล้วมันจะออกเป็นสลัดเสียบไม้ล่ะสวยงามมากน่ารักจริงๆด้วย สวยมากย่าไม่อยากถามดีกว่าว่าเธอกำลังทำอะไรอย่างเวนส์เดย์ สนุกจังเลย และตอนนี้ฉันทำช่อดอกไม้ มันจะกลายเป็นช่อสลัดที่แสนอร่อยเลยล่ะแล้วก็กลิ่นหอมมากด้วยจริงๆนะกลิ่นหอมมากเลย ไม่เห็นสนุกเลย โอ้พริกหยวกสีแดง ตอนนี้ฉันจะหั่นแกล่ะ เราต้องเอาเม็ดออกแล้วก็ แบบนี้เลย จากนั้นก็ใส่ผักสลัดแทน แตงกวา ฉันจะสไลด์แตงกวาเป็นเส้นๆฉันชอบจังเลยล่ะมันคล้ายลิ้นเลยใช่ไหมจากนั้นจะทำหัวสวยๆที่กินได้ กัดด้วยนะ มันจะกินแล้ว อาจจะ ตอนนี้ก็จัดสลัดหัวปีศาจลงจานอย่างสวยงาม กินให้อร่อยนะ อาหารเยอะมากเลยโอ้ไม้เสียบ เป็นสลัดที่น่าสนใจจังเลย โอ้บอกตามตรงไม่อร่อยเลยอะ ฉันจะกินอันไหนดีนะ แล้วหัวนี้คืออะไรล่ะ ลูกตาสีดำนี่คืออะไรนะ อ๋อมันคือมะกอก มันน่าขยะแขยงชะมัดเลยไม่อร่อยโอ้สลัดจานนี้แหละที่ฉันชอบเลย โอ้อร่อยมากอันนี้แหละชนะ โอ้ใช่ย่าชนะแล้วย่าทำอาหารเก่งมากเลย